สวัสดี คนติดยาก่อปัญหาสารพัด ทั้งราชรัฐอัดอั้นมวลปัญหา กระบวนการเส้นสายพวกขายยา ช่างยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาและน่ากลัว กระบวนการตัณหาโลภโกรธหลง ทั้งสายอ้อมสายตรงที่โฉดชั่ว องค์กรรัฐร่วมจัดการจนละรัว ต่างเดินหน้าเต็มตัวไม่กลัวตาย เมื่อมีดีก็มีชั่ว ที่มัวหม่น มีรวยก็มีจนดูหลากหลาย ค่าแห่งรัฐที่ดีๆมีมากมาย ค่าขี้ช่อมีประปรายแต่น่ากลัว แหล่งผลิตติดชายแดนขนแสนง่าย ทั้งเสพค้าแสนสบายซื้อขายทั่ว กิจการเจริญไวไม่ต้องกลัว ทุกๆฝ่ายหูตามัวทั่ววงจร เสพพอเมาก็เอาอยู่พอดูไหว ถ้าหากเสพจนเกินไปก็จะหลอน อาละวาดเป็นพิษภัยใครเดือดร้อน มันสะท้อนย้อนให้เห็นความเป็นภัย แค่เมายาหลอกยาก็ว่าแย่ มันช่างแย่จะดูแลยังไม่ไหว แต่ถ้าเมาในอำนาจจะอย่างไร ถ้าหากหลอนตัวใครก็ตัวมัน ครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ การให้กำลังใจเปรียบเหมือนดัง ให้แสงสว่างแก่คนที่กำลังจะมืดมน บอกทางแก่คนที่กำลังจะหลงทาง เพิ่มพลังแก่คนที่กำลังจะสิ้นหวัง ให้ข้าวกินแก่คนที่กำลังจะอดตาย ฉะนั้นการให้กำลังใจ จึงประเสริฐนักหนานะครับผม ช่วยกันให้กำลังใจกันนะครับ